เอาละครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านนะอยู่กับผมบีดนะครับ วันนี้นะฮะ เราจะมาเล่นกันเป็น part สุดท้ายแล้ว และเราจะปิดซีรีส์ POKE SAGA กันนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะที่ปิดเพราะว่าไปต่อไม่ไหวนะครับ อย่างที่สองเลยคือ เอ่อ ผม เอ่อ ยังไงอ่ะ คือว่า ผมว่าผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ว่ะจริงๆ เล่นแล้วแบบ จะติดขัดๆอ่ะ เล่นแบบไม่ลื่นอ่ะ แบบไม่ไปเลย แบบ เล่นไม่ผ่านด่านสักทีอะไรประมาณนั้นนะฮะ <coughs> โอเค ซึ่ง เอ่อ อืม เราจะไป quest quest หลักก็ไม่ได้ quest รองก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ผ่าน แต่ quest หลักเนี่ยผมผ่านไปแล้วสักสองสามด่านนะครับ คือถ้าอัพตัวพืชได้นี่คือน่าจะไปผ่านได้ยาวอยู่นะครับ ซึ่งสิ่งที่ตัวพืชต้องการเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการฝึกนะฮะ แต่ว่าการฝึกเนี่ย ต้องใช้เยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะยังผม ยังไม่ปิดตอนนี้ ผมจะรอดูว่าถ้าเกิดผมอัพตัวพืช แล้วไปต่อได้ไหม ถ้าไปต่อได้นะครับ ซีรีส์จะยังไม่จบนะฮะ จะยังต่อได้ แต่ผมคิดว่าต่อได้อีกไม่นานมากนะครับ แต่เราก็ทำกันมาเยอะนะ จะสามสิบ part แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราปั๊มบัตร อี พี ก่อนนะฮะ <coughs> ผมอยากเล่นเกม POKE SAGA ท้ายอะไรนี่มากเลยแบบข้ามปีมากเลย แต่ถ่ายทอดสดไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวหาระดับถ่ายทอดสดก่อนนะครับ <coughs> ไปอีกครั้ง
ได้ยิน ผมอยากเป็นเจ๊ปู
โอเค ไปครับ ปั๊มอีกสักหน่อยครับผม
ได้นะอุ้ยพี่หาใช่ไหมนะ แล้วเปิดประตูให้
โอเค น่าจะนี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วมั้ง อ่า น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ไอ้มันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
<coughs> ได้ไหม
แล้วอยู่กัน
อ่ะเราซื้อไปนะครับ เพราะว่าเราต้องปั้นตัวพืชกัน เพราะว่าผมก็อยากให้จบใน part นี้ไปเลย ไม่หมายถึงอยากให้คลิปจบหมายถึงแบบว่าอยากให้ปั้นตัวพืชจบในคลิปนี้ไปเลย นะครับ เออ เออ เดี๋ยวเราจะซื้ออีกห้าสิบเพชรนะครับ ก็จะรวมเป็นน่าจะได้บัตร อี พี มาพอ น่าจะพอบวกเก้านะ เผลอๆอาจจะได้บวกสิบเลยนะครับ ถ้าถ้าขาดอีกสักสองสามร้อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมไปใช้ตั๋วมิติลับก็ได้นะ เพราะผมมีตั๋วมิติลับเยอะอยู่นะ เกินสิบ เกินสิบใบ น่า น่าจะเกินสิบนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่ถึง
อืม
ไม่แต่ เดี๋ยว แหม
เอ่อ ผมบอกก่อน ที่จริงเนี่ย ผมผ่านด่านไอ้ภารกิจหลักง่ายมาก ถ้าผมได้อัพเจ้าตัวไอ้สายฟ้าเนี่ย แต่ผมอัพไม่ได้ไง ผมหาไอ้นี่ไม่ได้ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทุบๆไปสักอย่างอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ มันผมหาไม่ได้ครับ ที่มันเอาไว้ใช้อัพค่าความสามารถนะครับ ซึ่งมันจะปลดล็อกในด่านที่ห้านะครับ ซึ่ง quest หลักของเราน่าจะด่านที่สี่แล้วมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกันว่ะนะจริงๆ เออ
มันนอนดูไม่ได้ไหมนะบอกให้ไม้ออกก่อน
ผมก็งงไม่รู้ว่าด่านไหนนะครับ เพราะผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะฮะ
แม่แล้วแม่เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอเค เมื่อกี้ผมไปกินน้ำมานะครับ
อยากอะไรดู ไม่นะ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่อยาก
ที่จริงผมอยากจะทำเกม Headshot เหมือนกันนะแต่ว่า คือเรื่องการ์ดจอมันน่าจะไหวอยู่เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่รู้จะทำแนวไหนไงเพราะว่าตอนนี้ผมเล่น เล่นซะแม่งแบบ quest หลักนี่ไม่เหลือไม่เหลือได้แล้วอะลูกนะนะครับผม สายฟ้าอะไร Headshot ผมก็ไม่ค่อยจะไหวนะครับเพราะว่ามันมีน้อยเหลือเกินแต่ผมก็ ผมก็ไม่รู้จะทำไงผม ผมก็อยากอัดวิธีการเติมอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าผมก็เติมไปแล้วอีกอะนะครับ ก็ไม่ทันแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าเกิดมีถ้าเกิดว่าจะเปิดสุ่มครั้งใหญ่อะไรเงี้ยอาจจะอัดทำมาให้ดู นะครับสำหรับเกม Headshot อาจจะมาให้ดูนะครับผม ตอนนี้ผมอ่าที่จริงผมเปิดหน้าผมเปิดเปิดคอมอยู่นะแล้วผมก็มานั่ง cast ในบนโต๊ะนะครับ พอดีว่าผมจะนี่ครับผมจะทำเอ่อนี่ปกโปเกสก้าครับผมไม่ใช่หรอกนะฮะ ผมไม่รู้จะรูปไหนทำเลยเนี่ยกะว่าจะถ่ายรูปตัวเองอยู่นะครับ ผมว่ากะว่าจะแบบเอาเอ่ออะไรที่เกี่ยวกับคริสต์มาสมาใส่สักหน่อยนะฮะ
สวัสดีค่ะ เยอะค่ะ แย่แย่ อีกลูกสำคัญจริงเลย
บางทีผมอาจจะเติมบัตรบัตรเรียนก็ได้นะ ถ้าถ้าตังมีนะฮะอาจจะเติมให้ดูก็ว่ากันไปนะฮะ Merry Christmas แต่เออ Merry Christmas มันหายไปตั้งนานนี่หว่าผมว่าไม่ต้องเอามาใส่หรอกผมว่าปีใหม่ผมใส่ดีกว่านะครับ อืม ไม่ผมว่าทำไม่ได้หรอกเพราะว่ายังไงต้องรอคลิปพรุ่งนี้นะครับ แต่ผมจะถ่ายทอดสดมากเลยเดี๋ยวถ้าหาโทรศัพท์ได้ผมถ่ายแน่นอนนะครับก็เตรียมตัวกันหน่อยแล้วกันนะหวังว่าคงจะมีคนดูนะสักห้าคนก็ยังดีนะครับผม สงสัยผมจะต้องถ่ายรูปเองนั่นแหละครับ อืม
เราจะตายแล้ว
อ้าวหมดแล้วนะครับ โอเค เราไปลองอัพกันแล้วก็ลองไปทำ quest หลักกันนะครับ ตึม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  เอ่อนี่ครับผม เลือกตัวพืชมาเลย แล้วก็ไปที่ฝึกใส่ไปครับร้อยเก้าสิบเจ็ดใบลูกรัก ไปแล้วห้าสิบใบ ไปแล้วหนึ่งร้อยใบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยครับบวกสิบเอ็ดไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตีคริสตัลได้ครั้งหนึ่งครับผม เฮ้ย ยังไง ไม่รู้ว่าจะได้เปล่าถ้าได้มาสักแสนหนึ่งเนี่ย เราก็หาแค่มันไม่กี่นิดนึงไม่ไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หาได้ครับผม โอ้ย ตีเยอะๆนะลูกพ่อ เราจะได้มีเงินอัปเกรดกัน เออเอ้ย จะตายยังเนี่ยเอ้ยไม่ใช่จะหมดยังเนี่ยหมดแล้ว เท่าไหร่วะ ได้เยอะไหมเนี่ยลูกหลานกำลังเชื่อมต่ออีก เน็ตก็ติดนะ เร็วเร็วดิเฮ้ย เอออ้าว นี่ไงมาแล้ว ได้รับเหรียญทองหน่วยสิบล้อมันเฮ้ย แค่ได้อีกแสนนึงก็พอเลยนะ มาเลยลูกรักจงได้น่าจะได้อยู่นะครับเพราะเราน่าจะตีโอเคอยู่นะครับ นูบ้าเป็นไงผมบอกแล้วผมคาดการอะไรไม่มีผิดเออเดี๋ยวนะขาดอีกตั้งขาดอีกเก้าหมื่นเลยนี่หว่า เฮ้ย ขาดเก้าหมื่นเลยเหรอ ขาดเก้าหมื่นเลยเหรอ
มันเหรอ มันเป็นมันเป็น
ถ้าบวกแค่สิบมันแค่สองแสนสามนะครับแต่ถ้าเกิดบวกถึงสิบเอ็ดเนี่ย มันจะสามแสนเก้านะครับซึ่งไม่พอแล้วบวกแค่สิบก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า รวมไปลูกรัก ไปแล้วไปแล้วพลังจะเท่าไหร่มาดูกันสามหมื่นห้า โอ้โหผมสี่พัน เอเคจระเข้ฟาดหางครับผม เอาละฮะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมขาดอะไรไอตัวเสือฟ้าเนี่ย นี่ นี่เลย ผลไม้แห่งชีวิตยังไม่เปิดนะผมด่านที่ห้าถ้าเปิดนี่โอ้โหรับรอง ผมจะแบบลุ่งเลยนะลุ่งเลยจริงๆ มาฟิตฟิต เร็วเร็วไปครับ น่าจะไหวว่ะลูกนะรอบนี้ลุย เฮ้ยมาว่า มาว่า
เป็นเลย
จะเอากันเหรอเฮ้ยมา มาเว้ย มาเว้ย เบาๆอย่ายิงเยอะ อืม อืมเฮ้ยมาว่ะลูกรัก เฮ้ยผมว่าใช้สายฟ้าโจมตีดีกว่า แป๊บนึง อันนี้ออกไปดิ เฮ้ย อืม บินไปโอ้โหแค่นี้ โอ้โหจิ๊บจิ๊บโนโท มาแล้วเว้ยใจมาแล้วเว้ย ใจมาแล้วเว้ยลูกนะ ใจมาแล้ว ยังไงจังหวะนี้ เดินต่อ เร็ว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 ไปส่ง quest ไปส่ง quest ไปส่ง quest
มันก็กลับมาเลยเอือ เอาหนูเข้ามาไม่ออกหนูเข้า
ที่จริงผมผมผมเปิด object ใหม่แล้วด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนิดนึงนะครับเป็น object การใส่อาวุธนะครับเดี๋ยวต้องเปิด Listen ให้ดูนะเพราะว่าผมใส่ไว้ใน Listen นี่ครับผมไปตรงที่อาวุธครับ นี่ครับไอเอออาวุธแล้วกดตรงประดับเออประดับนะครับนี่ครับนี่เลยครับเป็น object ใหม่นะครับใส่แล้วก็
จูจูจู
พลัง Listen ก็อย่างที่เห็นนะครับ
จู
ไม่ได้ดีอะไรขึ้นมากมายนะครับแต่ถือว่าบวกเยอะอยู่นะครับดูครับ มันบวกแล้วดูบวกครับ น่าเอ่อ เอส พี ซี เอ่อ Attack บวกสามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็บวกยี่สิบสี่แล้วก็บวกเลือดร้อยสิบสองนะครับมันก็โอเคอะถ้าบวกก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ โอ้โหด่านสุดท้ายแล้ว ซื้อไม่ได้ด้วย ถ้างั้น เราคงจะต้องรอตอนเพื่อนปิกาจูมาดูซิมาตอนกี่โมง มาตอนหกโมงได้เลยครับผมตอนนี้เรานัดเจอกันนะครับอีกสิบเก้านาทีเดี๋ยวผมอัพคลิปเพิ่มอีกนะครับเอ้ยอีกสิบเก้านาทีนี่ไงวะอีกสิบเก้านาทีเริ่มอัพคลิป อีกประมาณสักยี่สิบนาทีอัพคลิปจบอีกประมาณสักยี่สิบนาทีอัพคลิปก็ประมาณ หกโมงกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้น หกโมงจะจะทุ่มนึงอะเพราะฉะนั้นเจอกันใหม่นะครับจะไปสกิลนี้สวัสดีครับเดี๋ยวไปทำปกคลิปให้ดูกันก่อน บ๊ายบาย